มีงบอยู่ หนึ่งหมื่น บาท เราจะดูกันครับว่า หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับจะได้ปลาคราฟทั้งหมดกี่ตัวครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ตามชมรายการนะครับทางช่องโต๋เกษตรชาแนลนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจนะครับเป็นตลาดปลาบ้านโป่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับวันนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีงบสำหรับมาซื้อปลาคราฟนะครับเอาไปเติมในบ่อกันนะครับมีงบอยู่ หนึ่งหมื่น บาท เราจะดูกันครับว่า หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับจะได้ปลาคราฟทั้งหมดกี่ตัวครับวันนี้เรามีนัดกับร้านร้านนี้ครับคุณผู้ชมร้านโอฟิชโชครับ คุณผู้ชมครับนี่คือพี่เอกนะครับเป็นเจ้าของร้านที่นี่ก็พี่เอกนะครับจะมาดูปลากันนะครับ คือไซส์ที่เราคุยกันไว้ก็คือเป็นไซส์นี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมดูใกล้ๆครับ ก็เป็นปลาคราฟอันนี้ให้พี่เอกแนะนำหน่อยมันเป็นปลาคราฟไซส์เท่าไหร่กี่นิ้ว
อันนี้ประมาณหกนิ้วครับ ราคาขายอยู่ที่หกสิบบาท
เป็น ครับผมเป็นลูกนอก
เป็นลูกนอกครับ เป็นใช้พ่อแม่นอกพอเลยทีนี้
อ่ะอย่างอ่างเนี่ยประมาณกี่ตัวครับพี่
อันนี้น่าจะประมาณสองร้อยกว่าตัวครับ
ร้อยตัวสีสันหรือว่าหรือว่าลายเนี่ยมันเป็นประเภทไหนบ้างครับ
อันนี้ก็มียันเกรดเอเลยนะครับ ใช่ เป็นเกรดรวมๆหน่อย
ครับ
แต่ก็คือจะเป็นปลาที่สวยคัดลายมาแล้ว
ครับ
ค่อนข้างดูดี
ถ้าวันนี้ผมมีงบ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทพี่เอกจะจัดรับโปรโมชั่นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวผมลดไปครึ่งราคาเลยแล้วกันครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากอ่างอ่างนี้ครับอ่างใหญ่ๆเลยนะครับ
จะได้ประมาณ จะได้ประมาณสามร้อยตัว
คิดไปครึ่งราคาเท่านั้นเองนะครับจากปกตินะครับหกสิบบาทหกสิบเนี่ยผมก็ว่าเป็นราคาพิเศษอยู่แล้ว
ครับที่นี่ขายไม่แพง
แล้วลดเหลือเป็นแค่สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวพี่เอกพักได้เลยครับ
สบายครับ โอเคครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับว่าการจะซื้อปลาคราฟแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นแล้วเนี่ยจะซื้อเลยทันทีนะครับผมเองก็มีร้านประจำในใจเนี่ยที่มาซื้อเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ปกติเนี่ยผมก็เป็นลูกค้าของตลาดปลาฟิชวิลเลจเนี่ย ระยะเวลานานเลยนะครับคุณผู้ชม เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ถือว่าเป็นเงินที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปลาเนี่ยที่ได้เนี่ยต้องสวยคุ้มค่าแข็งแรงนะครับสีสันเนี่ยครับสวยสดงดงามนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมจะเอาปลาชุดนี้นะครับไปเลี้ยงในบ่อดินเลี้ยงไว้อัพไซส์แล้วก็จำหน่ายเป็นปลาหนึ่งปีสองปีสามปีกันนะครับ ผมดูแล้วนะครับสำหรับปลาชุดนี้เนี่ยสามารถนำไปคัดเป็นปลาสวยๆได้เป็นร้อยๆตัวเลยนะครับ แล้วก็สีปลาเนี่ยก็จะเป็นแนวพวกโคฮากุโอกอนซันเก้ต่างๆนะครับ ปลาที่เราได้วันนี้นะครับก็จะเป็นปลาไซส์หกสิบ บาทนะครับ พิเศษเหลือเพียงแค่ สามสิบ บาทนะครับ ได้ไป ประมาณนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นเกรดตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ราคาพิเศษนะครับ เหลือตัวละ สามสิบ บาท ก็ได้ไปประมาณ สี่สิบ ตัวนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อีกราคาหนึ่งก็จะเป็นราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ พิเศษเหลือเพียงแค่ สามสิบ บาท ก็ได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ตัวนะครับ รวมทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับปลาที่เราได้กันไปวันนี้นะครับ ก็คือ สามร้อยสามสิบห้า ตัวนะครับ คุณผู้ชมเราจะไปเลี้ยงในบ่อดินกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบปลาคราฟแล้วก็อยากจะซื้อปลาคราฟเนี่ยไปเลี้ยงแบบจำนวนมาก แล้วก็อยากจะได้ราคาพิเศษแบบผมนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะเดินชมหลายๆร้านก่อน แล้วก็ลองต่อราคาลองดูเกรดที่เราชอบสีสันที่เราชอบไว้ในใจนะครับ ผมเนี่ยเดินแทบจะรองเท้าขาดสามคู่เลยนะครับ เดินมาสองวันเต็มๆแล้วนะครับ แล้วก็ได้ร้านนี้แหละ แล้วก็ร้านของพี่เอกนะครับ ผมซื้อมาประมาณ สี่ถึงห้า รอบแล้วนะครับ เอาไปปล่อยในบ่อดินมันก็รวมเป็นหลายๆตัวนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็ได้ปลาคราฟไปทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยสามสิบห้า ตัวในงบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปปล่อยในบ่อดินกัน แต่ว่าเราก็จะนำไปพักไว้ในกระชังก่อนนะครับ สักประมาณ สองถึงสาม วันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ถึงจะนำไปปล่อยในบ่อดินต่อไปนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามกันนะครับว่า ปลาคราฟที่เราซื้อมาในวันนี้นะครับ เขาจะเติบโตเป็นปลาคราฟที่มีสีสันสวยสดงดงาม แล้วก็จะคัดเป็นปลาที่เรียกว่าสวยๆเนี่ยนะครับ ได้กี่ตัวกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมคุณผู้ชมหรือว่ามีข้อซักถามสงสัยก็ให้คอมเมนต์ทางด้านล่างเลย แล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมโต๋เกษตรชาแนลต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ